สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกับมิ้งนะคะที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมิ้งจะพาทุกท่านนะคะมาดูรถนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหลายๆท่านอยากจะได้เป็นเจ้าของมากๆนั่นก็คือเจ้าตัว Raptor คันนี้นี่เองนะคะคันนี้มิ้งต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าชอบแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีนี้ค่ะสีเทานะคะ เพิ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวมิ้นจะพาทุกท่านมาดูว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะได้เจ้าตัว Raptor นี่เลยนะคะ แบบเดิมๆนะคะ หน้าหน้ากระจังหน้าของเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย เป็นฟอร์ดแบบเดิมไม่ได้แต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถัดมามิ้งจะเปิดให้แล้วนะคะ ในส่วนของไฟหน้าไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ ไบ แอล อี ดี นั่นเองแล้วก็คันนี้นะคะ มิ้งจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของกระโปรงรถด้านหน้า ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเปิดได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ใช้นิ้วสะกิดทีเดียวค่ะ นี่เลย เปิดได้แบบง่ายๆ เพราะว่าเป็นแบบค้ำโช้คผ่อนแรงนั่นเองนะคะ เปิดได้ง่ายๆ แล้วก็คันนี้ค่ะ Raptor นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ค่ะนะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้า คันนี้เป็นแบบไบเทอร์โบค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเอง ใครที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าตัว Raptor นะคะ ก็สามารถติดต่อมิ้งมาได้เลยนะคะ คันนี้เห็นไหมคะว่าดึงเปิดปุ๊บดึงขึ้นไปง่ายๆเลย แล้วก็จับลงมาอย่างนี้ง่ายๆเลยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย คันนี้เดี๋ยวมิ้งจะพามาดูรอบข้างกันนะคะ ด้านข้างของเขาก็จะแต่งมาแบบนี้แล้วเรียบร้อย ก็คืออันนี้เป็นแบบมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ตัดแต่งแต่อย่างใด อันนี้เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ดูได้นะคะในส่วนของล้อของเราค่ะ เป็นแม็กของ บี เอฟ นั่นเองนะคะ หน้ายางของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เนาะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยแล้วนะคะ ก็คือแบบเดิมๆเลย ลูกค้าชอบแบบเดิมๆไม่ชอบแบบแต่งนะคะ ข้างในของเขากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะนะคะ อย่างที่เห็นว่า Ford ของเราค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าผ่อนแรงนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว อันนี้เป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นั่นเองเนาะ ก็คือกว้างขวางเลยทีเดียวคันนี้ ก็คือยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะ ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเนาะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้สีเทาคันนี้ เพิ่มจากราคารถแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง คันนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของรถนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าคันนี้นอกจากจะเดิมๆแล้วนะคะ อันนี้จะตกแต่งแค่ roll bar นะคะ จะเพิ่ม roll bar ในส่วนของ Outlander มาให้คุณลูกค้านั่นเอง นะคะ คันนี้ก็คือแบบเดิมๆทั้งคันเลย ใครที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของรถ Raptor คันนี้นะคะ ง่ายๆ ดาวไม่แพงเลยสำหรับใครที่บอกว่ามีงบเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้แบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนกันเลย ใครที่บอกว่าอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ หรืออยากจะได้ส่วนลดพิเศษ สามารถติดต่อสอบถามมิ้งได้นะคะ เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งช่องทางการติดต่อด้านล่างไว้ให้ ใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะได้แบบชุดแต่งรอบคัน หรือว่าอยากจะได้แบบเดิมๆแบบนี้ ก็สามารถติดต่อมิ้งมาได้เช่นกัน สามารถโทรได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้าตัว Raptor คันนี้ ซึ่งแต่งเดิมๆไม่ไม่ได้แต่งเพิ่มเติมเลยนะคะ เพิ่มแค่ roll bar นั่นเอง หรือว่าใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะได้ชุดแต่งรอบคันจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนแบบกันชนหน้า หรือว่าอยากจะยกสูงนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมิ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ เจ้าตัว Raptor คันนี้เรียกว่าโปรโมชั่นดี ในส่วนของดอกเบี้ยก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือใครที่บอกว่าอยากจะได้ส่วนลดพิเศษ ก็สามารถสอบถามได้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครที่บอกว่าจองกับมิ้งนะคะ คุณจะได้ในส่วนของแถมไปเลยในส่วนของเคลือบแก้วฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าสนใจสามารถติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย